สวัสดีครับมาอีกแล้วครับลุงอืดอาดพันล้านมาอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึ่งครับที่เหมาะอยู่ติดทางลาดยางเส้น3003ระหว่างบ้านหลักเจ็ดไปหาบ้านเดื่อศรีคันไชยครับออกจากบ้านหลักเจ็ดมาประมาณกิโลเดียวครับก็มาฮอดแปลงของเฮาแล้วพื้นที่25ไร่3งานกับ36ตารางวา เพิ่นสิขายยกแปลง ราคาไร่ละ 180,000 บาทครับไร่ละ 180,000 บาทติดทางลาดยางครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนอกซีจอแล้ว ค่าใช้จ่าย ค่าโอนผู้ซื้อโอนเอาค่าภาษีรายได้ผู้ขาย เป็นผู้จ่าย นี่เป็นด้านข้างหน้าแปลงครับติดกับทางลาดยางเส้น3003ห่างจากหมู่บ้าน หลักเจ็ดประมาณกิโลเดียวครับ ไฟฟ้าก็พอดีมาสุดแปลงของเฮาเลยครับเนี่ยทั้งไฟฟ้าทั้งหลอดไฟ ฟ้า ส่องสว่างอยู่ข้างทางนะครับนะ มาหอดแปลงของเฮาพอดีเลย ติดทางนี่เป็นด้านทางทิศใต้ แปลงของเฮาคือแปลงนี้ครับนี่ แปลงของเฮานี่เป็น พื้นที่โล่ง โล่งส่วนหลายครับ มีป่ากับบ่หลาย แต่ว่าเป็นไหนาเนี่ย ติดกับทางสามด้าน ด้านหน้าติดทางลาดยาง ด้านข้างทางทิศตะวันตก ติดกับทางลูกรังครับแล้วก็ด้านหลังติดกับทางลูกรัง ไปมาสะดวกสบาย จุดเด่นของดินแปลงนี้ก็คือ ไปมาสะดวกสบายครับ ดินแปลงนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับเพชร ถ้ามีแผนเฮ็ดธุรกิจน่าจะเหมาะครับดินแปลงนี้ ว่ามันเป็นย่านธุรกิจเป็นแหล่งธุรกิจ หรือจะมาเฮ็ด คฤหาสน์หลังงามๆมานี่ก็เหมาะเลยครับนี่ ว่ามันอยู่ นอกบ้านอากาศดีครับ นอกบ้านก็ บ่ถือว่าเปลี่ยวครับ ห่างจากหมู่บ้านกิโลนึงก็จริงแต่ว่ามีพี่น้อง อยู่ใกล้ๆนี่แล้ว แล้วก็อยู่ใกล้ๆวัด หลักเจ็ดวัดป่าจะมันชื่อวัดหยังเราลืมแล้ว ลักษณะของดินนี่นะ ทางหน้านี่สิต่ำๆเนี่ยทางหน้าสิเป็นที่ลุ่มๆเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดนาดอกมันเป็นที่ลุ่มๆอยู่ ถ้าเฮ็ดนา จะบ่เหมาะปานใดครับเพราะว่าดินจะบ่เหมาะกับเฮ็ดนา ดินจะเหมาะกับ ถมที่ขึ้นให้มันเต็มนี่เฮ็ดเป็น มีแผนธุรกิจหยังก็ น่าจะเหมาะ เลยจะมาถมที่จนเต็มนี่ มาเฮ็ดคฤหาสน์หลังใหญ่ๆหลัง มาเฮ็ดคฤหาสน์หลังใหญ่ๆนี่ก็ โอเคเลยครับนี่ ลืมบอกครับด้านทางติดทางนี่ ด้านติดทางลาดยางนี่ ประมาณ140เมตร ติดทางลาดยาง140เมตร ก็ด้านเลิกเข้าไปประมาณ250เมตรครับนี่ ด้านเลิกเข้าไปนี่ มาเบิ่งวิวกว้างๆครับ อันนี้เป็นทางด้านทั้งข้างด้านทางทิศตะวันตกในแปลงนี่ก็ สิเป็นที่โล่งส่วนหลายเลยครับ ด้านหลังสิสูงกว่าด้านข้างหน้า ดินมันสิต่ำๆมาข้างหน้านี่ละ มีต้นไม้ก็บ่หลาย เหมาะก็คือไปมาสะดวกสบายครับ ข้อเสียของดินแปลงนี่ก็คือต้องได้ถมที่ครับ เพราะว่ามันต่ำกว่าทาง ถมที่ขึ้นจะประมาณเบ็ดเสร็จก็จะประมาณเมตรหนึ่งจังสิเสมอกับทางลาดยาง ก็บ่มีปัญหาครับถมที่อยู่ในแถวนี้มัน ลูกล่างหลายลูกล่างถือก ท่านใดที่มี แผนตรงกับ ที่ใช้ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ที่เบอร์ลุงอึดอาดพันล้านนี่นะครับ 0883322053 บันทึกเบอร์ผมไล่ก็สิขึ้นรถดอก ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อ23ไร่3งาน36ตารางวา เพิ่นสิขายไร่ละ 180,000 บาทเป็นโฉนดครุฑแดงแล้ว คนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาด่วนๆครับ ว่าดินแปลงนี่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเทื่อหนึ่ง ตอนนั้นราคาเพิ่นก็ว่าสูงเนี่ย วันนี้เพิ่นลดลงมาแล้ว ตามที่ผมสอบถามเบิ่งกัน ราคาต่ำกว่าหมู่เลยครับดินโซนนี้ เขาเจ้าสิซื้อขายกันอยู่ล่าสุดนี่เขาเจ้าซื้อขายกันไร่ละ 200,000 กว่าบาทครับไร่ละ 250,000 แต่ว่าเพิ่นลดแบบสุดๆดำราคาแบบสุดๆเลย เพิ่นสิขายไร่ละ 180,000 บาท สนใจคันมีแผน ตรงกับ ดินแปลงนี้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อด่วนๆเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาเนื้อๆซ้ำนี่เนาะ คันสนใจ คันบ่เข้าใจยังก็จังติดต่อสอบถามเข้ามา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผม